เพจดังเคลื่อนไหวหลังพิงกี้ได้ประกันตัว เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ศาลได้ให้ประกันตัวชั่วคราวแก่นางสาวพิงกี้ สาวิกา ในวงเงิน ห้า ล้านบาท จนทำให้หลายคนต่างออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันอย่างมากมาย ล่าสุดทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ที ดี ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า พิงกี้มีเส้นทางการเงิน เชื่อมโยงชัดเจน และ ดี เอส ไอ ก็ทำสำนวน ส่งฟ้องเป็นคนแรกๆ พิงกี้ไปงานวันเกิด งานวันปีใหม่ของบริษัทเป็นเรื่องปกติ พิงกี้อ้างว่าหนูไม่รู้เรื่อง เป็นแค่นักลงทุน ถ้าเคสนี้กลับกันเป็นแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่แค่รับเปิดบัญชีม้า ได้เงินมา สองพัน บาท แต่โดนตำรวจจับ พร้อมข้อหาหนัก พร้อมติดคุกข้อหาฉ้อโกงประชาชน คนรับเปิดก็บอกว่าไม่คิดว่ามันจะโกงกันขนาดนี้ แม่ไม่ใช่ผู้บริหาร พี่ชายกูไม่ใช่กรรมการ แถมก็ยังไม่เคยไปงานเลี้ยงบริษัทเลยด้วยซ้ำ ถ้าหน้ามารับเปิดบัญชีติดคุก แล้วได้ประกันตัว ก็คงไม่มีใครบอกว่าดีใจด้วยค่ะ เป็นหมื่นๆคนแบบ เอฟ ซี ของพิงกี้ ที่หนักกว่าคือคนในวงการบันเทิง พร้อมอ้าแขนยินดีต้อนรับพิงกี้กลับมาเข้าทำงาน พร้อมจัดแจงหางานให้เสร็จสรรพคดีนี้มีผู้ต้องหาหลบหนีไปต่างประเทศแล้ว สาม คน ความเสียหายหลากหลายพันล้าน ผู้เสียหายหลักหมื่น ศาลบอกวางเงิน ห้า ล้าน แล้วกลับบ้านได้เลย กำไล อี เอ็ม ก็ไม่ต้องใส่ แค่บอกว่าถ้าจะย้ายถิ่นก็บอกศาลนะ ถ้าคนมันจะหนี มันคงเดินมาบอกเสมียนศาลแหละ บางทีผมก็สงสัย นี่กูอยู่เมืองไทยหรือกอตแทมซิตี้วะ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณค่ะ